เป็นยังไงบ้างคะแม่กับงานเพลงงานอะไรต่าง
ตอนนี้แม่ก็อยู่แบบพอกินพอใช้พอเพียง
ๆอืม
ตามรอยพ่อที่ได้สอนไว้ แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ
อืม อืม
และแม่ก็อุทิศตนตั้งแต่อายุ60 ปีแล้วว่าจะเดินสายบุญไปจนกว่าแม่จะหมดลมหายใจ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปีนี้เท่าไรแล้วคะแม่คะ
ปีนี้81กับ5 เดือนแล้วค่ะ
ยังแข็งแรงอยู่เลยเดินคล่องแคล่ว
ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
เออดูแลตัวเองไงบ้างคะแม่ผ่อง
ก็ นอนเป็นเวลา
อืม
ทานเป็นเวลาแต่ก็อย่าทานมากทานพออิ่ม
อืม เออ
ถ้าเราหิวเราก็หยิบไอ้นู่นทานไอ้นี่ทานมันจะได้ไม่อ้วน
เออ
เพราะเวลาพอปล่อยให้เราอ้วนมากปุ๊บ ร่างกายเราจะไม่แข็งแรงมันจะมีโรคแทรกซ้อน
ค่ะ
แล้วก็ทำงานบ้านเป็นปกติ
อืม
ปัดกวาดเช็ดถูรดต้นไม้เลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขพอแล้ว
อืม ทุกวันนี้แม่ผ่องยังทำงานบ้านเอง
แม่ก็ทำอยู่อย่างนี้ทุกอย่าง
เออ
ทำเองทั้งหมด
ค่ะ อะถามสุขภาพนิดหนึ่งนะคะแม่ตอนนี้สุขภาพของแม่เป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพของแม่มีไม่เป็นอะไรทั้งหมดมีที่ แม่เดินมาตั้งแต่แรกเกิดเส้นของแม่เนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะไม่ตรงแล้วมันจะเป๋ไปเป๋มาอะไรเส้นเลือดไม่ตรงนี่เลือดแม่ข้นไง
อ๋อ ค่ะ
เลือดกรุ๊ป AB ไง
อืม
แล้วตอนนี้เวลาพอแม่เข้าแอร์ปุ๊บความเย็นมันจะบังเกิดที่ปลายเท้า
เออๆอืม
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะลามขึ้นมาแล้วก็วิ่งขึ้นหัวใจ มันก็จะเป็นชาเป็นตะคริวเลย
อืม อืม
ถ้าเราไม่ตั้งสติปุ๊บปากเบี้ยว
อันนี้คือเป็นโรคประจำตัวของแม่เลย
ใช่ที่เป็นอยู่แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วตั้งแต่ตรงหัวเข่าเนี่ยลงไปถึงปลายหัวเข่าเนี่ยอุ่น
อืมๆค่ะ
มีปลายเท้าเย็นอย่างเดียว
เออเพราะว่าเห็นแม่ก็จะแบบว่าไม่สู้ความเย็นไม่ได้เลยเวลามีแอร์เย็นๆหนาว
ใช่ใช่ใช่หนาวสั่นเลยมันสั่นเข้าไปในหัวใจเลยพอขึ้นหัวใจมันเริ่มแล้ว
ๆเออ เคยอืมเคยหนักสุดขั้นไหนคะแม่
เริ่มตะคริวกิน ไปเป็นที่เชียงใหม่
อืม
มันเป็นหน้าหนาวไงตะคริวขึ้นประมาณ4
ค่ะ
ทุ่มกว่าพอขึ้นเสร็จแล้วแม่ก็บีบอยู่ข้างเดียวตอนนี้พอมันเป็นสองข้างเราบีบไม่ได้ไงมันเริ่มขึ้นปากแล้วแม่ก็เลยตะโกนเรียกให้เขาช่วยบอกช่วยหน่อยเร็วๆตะคริวขึ้นทุกคนสองคนผัวเมียเขาก็บีบข้างซ้ายข้างขวาแล้วเมียไปต้มน้ำร้อนให้แม่ก็จุ่มเลย
อืม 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 อือ เออ เออแต่แบบเป็นโรคที่รักษาไม่หายใช่ไหมแม่
หาย
มีไปหาคุณหมอแล้วเนาะ
ไปหาแล้วหมอเขาบอกแล้วเราอย่าเข้าแอร์ให้มันเย็นเกินไป
อาก็ต้องเลี่ยงอากาศเย็น
อากาศเย็นแต่อย่างเงี้ยพออยู่ได้
เออ เออ
แต่ถ้าเย็นกว่านี้ปุ๊บไม่ไหว
อืมค่ะ
เราก็รีบออกแล้วเวลาใครจะเอาแม่มาแม่จึงบอกว่าขอไปอยู่ข้างนอกได้ไหมไม่ต้องห่วงแม่ร้อนๆอย่างนั้นแม่อยู่ได้ถึงเวลาจะซ้อมก็เข้ามา
อืม เออๆอืมอืม
พิพิธภัณฑ์แม่สร้างพิพิธภัณฑ์แล้วนะหอศิลปินแต่นี่แม่
ค่ะ อืม
ค่ะ
อย่างบ้านที่พุทธมณฑลสาย5นี่มันพื้นที่เท่าไรคะแม่ที่เราจะทำก็คือแม่ซื้อเป็นสมบัติเราไว้นานแล้ว
200 ตารางวา ของนางไม่นานและ20 กว่าปีแล้วเมื่อก่อนที่บ้านลาดพร้าวก็ซื้อไว้ตอนนี้น้ำท่วมมาปี26อันนั้นหมดตัวเลย
อืม ค่ะ อา
แม่ไปงานของในหลวงรัชกาลที่9ไง
ค่ะ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชสายนักเรียนไทยที่ในอเมริกา
อืม
เอาเงินมาแล้วมาถวายพระองค์ท่าน และอยู่ทางโน้นไง
อืม ค่ะ
โทรเข้าบ้านพี่สาวบอกน้ำท่วมเปนงเปโนเสียหมดเลย
อืม
โปเก้ลอยอ่ะพรมเพิ่มไม่มีเหลือเลยช่วยไม่ทัน
ค่ะ อืม ตอนนี้คือขายไปแล้วอะค่ะแม่
ขายไปแล้ว
ตอนนี้แสดงว่าแม่เหลือบ้านที่พุทธมณฑลที่เดียว
ที่เดียว
เออ
จ้ะ
กับตัวพิพิธภัณฑ์นะคะแม่ตอนนี้เสร็จ100%ยังคะแม่ผ่อง
เสร็จมาต้อง3 ปีแล้ว
อืมเปิดให้เข้าบริให้คนมาดูได้
แล้วก็ ฟรีชมฟรีแล้วก็สอนนักร้องฟรีไม่เอาตังค์
อืม เออ
ใครจะเต้นจะอะไร ยังไงก็ทำให้ทุกอย่าง
ค่ะ เออ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ที่แม่ไปออกรายการเหมือนมันมีข่าวมาว่าแม่ทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แบบ ลาจะลาเตรียมตัวลาไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เพราะแม่ทำไม่หมดแล้วแม้กระทั่งหุ่นแม่ก็ปั้นได้หมดแล้วปลุกเสกไว้เรียบร้อยหมดแล้วบางคนก็ว่าแม่ไปทำทำไมหุ่นแม่ยังไม่ตายเลยแม่ไม่ถือบอกไม่ถือหรอกสักวันหนึ่งเราก็ต้องไป
อืม อืม เออ ค่ะ
เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากแต่ทำไว้ก่อน
อืม อืม
และแม่จะมีเสียงพูดเสียงอะไรไว้ด้วยถ้าเข้ามาปุ๊บกดปุ่มก็จะเจอเสียงแม่พูด
อ๋อ เออ
แต่พูดนั้นยังไม่เปิดเผย ต้องแม่เสียชีวิตก่อนถ้าใครมาเยี่ยมปุ๊บพอกราบที่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็กดปุ่มจะมีเสียงเพลงขึ้นแล้วแม่พูด
เออ ค่ะเออแม่ผ่องเตรียมไว้หมดทุกอย่างทั้งพินัยกรรมทั้งเขียนคำสั่งเสีย
ทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่ ทำไว้หมดเลย
อืม
อัดบันทึกไว้หมดเพราะสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากคนเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า
อืมทำไมแม่ถึงเลือกที่จะทำไว้เลยในเมื่อเราสุขภาพยังแข็งแรงอะ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำไว้เวลาแม่สิ้นลมไปแล้วคนจะไม่รู้ชีวิตประวัติจริงของเราแล้วเดี๋ยวก็จะเอาหุ่นของแม่ไปตั้งที่นู่นตั้งที่นี่
อืม อืม
มันไม่ดีไง แม่กลัวจะเป็นบาปกรรมกับตัวแม่ที่เราจะได้เกิดไม่ได้เกิด
อืม ค่ะ อา
บางคนก็เกลียดเราก็มีรักเราก็มีก็สาปแช่งมันก็เป็นเวรเป็นกรรมก็ไม่มีสิ้นสุด
อืม ค่ะ
สู้เราทำไว้ดีกว่า
เออ มีอันไหนที่แม่แบบตั้งใจว่าแบบว่าอันเนี้ยคือเป็นคำที่แม่อยากจะพูดไว้ไหมคะว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่แม่ต้องการในช่วงที่แม่ไม่อยู่แล้วนอกจากหุ่นขี้ผึ้งค่ะแม่
ก็สิ่งที่ต้องการเนี่ยขอให้เรารักแผ่นดินไทยที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่เราเกิดมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย
อืม
ที่เรามีที่อยู่ผืนดินที่อยู่นี่
ค่ะ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมองเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งประเทศ
อืม อืม
เมื่อท่านจากเราไปแล้วก็ขอให้เราจงรักภักดีต่อไป แม่จงรักภักดีนะตั้งแต่7
อืม
ขวบจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
81แม่ก็ยังรักท่านอยู่ไม่มีวันลืม
อืม
รูปของท่านก็ยังอยู่ที่หมอนแม่
ค่ะ
ยังนอนกราบอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตอนที่ไฟไหม้บ้านนั้น หมอนไม่ไหม้อะ
อืม
มุ้งไหม้หมด
ค่ะ
ที่นอนไหม้แต่หมอนไม่ไหม้
อืม
แล้วรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ถ่ายก็หลวงพ่อคูณก็ไม่ไหม้แต่นอกนั้นไหม้
อืม อืม
กระจกแตกเลยแล้วเสร็จแล้วจะพอจะขึ้นชั้นบนอยู่ๆฝนตกลงมาเทมา
ค่ะ อืม
ไฟไม่ขึ้นชั้นบน
ค่ะ
พระบารมีของท่าน
อืม
ทุกวันนี้แม่กราบทุกวันนี้แม่ก็คล้องท่านอยู่คล้องรูปของในหลวงที่แม่รับมาจากท่าน
อืม อืม
ของคอติดตัวตลอด
ค่ะ อย่างแม่ถามนิดหนึ่งค่ะว่าทำไมแม่ถึงเล่าแล้วตอนนี้แล้วแม่ถึงน้ำตาไหลอะคะแม่
คิดถึงท่าน
อืม
เพราะว่าอยากให้ประชาชนทุกหมู่เราเกิดเป็นคนไทยให้สามัคคีรักใครไม่อยากให้มีปัญหาอย่างนี้
อืม
ชีวิตคนเดือดร้อนกันไปหมด
ค่ะ
คนจนคนยาก พ่อแม่ส่งลูกให้เรียนสูงๆ
อืม
ตกงานไม่มีงานทำเราก็สงสารพ่อแม่อุตส่าห์อดมื้อกินมื้อตรงกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วลูกไม่มีงานทำ
อืม
แล้วพ่อแม่จะไปพึ่งใครหวังพึ่งลูกก็พึ่งไม่ได้
อืม
ก็เหมือนแม่เราอย่างคนจน
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นกู้หนี้ยืมสินถูกยึดบ้านยึดที่เนี่ยแม่สงสารเขา
อืม
แม่อดตลับขับแต่นอนส่งลูกให้เรียนบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขาดที่พึ่งแล้ว
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เห็นไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงมานะเดี๋ยวพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าแม่อะไรไม่รู้มัน
อืม อืม
แม่ดูข่าวแม่ก็ร้องไห้นะมันไม่เคยมีอย่างนี้
อืม ค่ะ
เพราะความจนไง
อืม
หนี้สิน
ค่ะ อย่างยุคนี้มันเปลี่ยนไปแม่ก็เสพข่าวตลอด
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตลอดแม่ดูข่าวตลอดเวลาแม่ไม่เคยขาดนะขาด
อืม
ข่าวไม่เคยขาดเลย แม่จะดูข่าวเสร็จแล้วข่าวพระราชสำนักแล้วแม่ก็นอนแล้ว
อืม
แต่แม่คิดว่าแม่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
แม่รักผืนแผ่นดินที่แม่เกิด
อืม
รักพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ท่านทรงเหนื่อยมาทุกๆพระองค์
ค่ะ
เรายังมีเวลาพักผ่อนได้หลับได้นอนแต่ท่านต้องตลอดตลอดตลอดไปตลอด
อืม
ขนาดว่าที่ว่ากันดารแล้วแม่ยังไปไม่ทั่วแต่พระองค์ท่านไปทั่ว
อืม ค่ะ
แม่ก็ไปมาแล้วตอนที่เดินสายเล่นตำบลอำเภอจังหวัด
อืม ค่ะ
บุกน้ำลุยไฟเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าพระองค์เลย
อืม
ท่านลุยไปหาประชาชนของท่านท่านห่วงประสบนิกรของท่าน
อืม แม่ผ่องอยากจะบอกอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ไหมคะ
ก็อยากจะให้ทำอะไรคิดก่อนทำ อย่าไปทำแล้วคิดมันจะสายเกินไป สิ่งใดที่เราเห็นมันไม่ถูกต้องเราก็เปลี่ยนได้มันไม่สาย
อืม อืม
ผิดทำผิดคิดใหม่ได้ คิดในสิ่งที่ถูก
อืม ค่ะ
ทุกคนมีหูมีตามีจมูก มีความคิดมีสมองคิดสิ่งนี้ผิดไหมถ้าผิดเราอย่าไปทำ
อืม อืม
ทำซ้ำทำเติมมันไม่ได้ดีหรอกวันนี้ได้ดีแต่วันหน้าล่ะสักวันหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงต้องมองเห็น
อืม
คิดผิดคิดใหม่
อืม
ไม่ต้องให้ใครสอนตัวเราเองเรารู้ดีว่าสิ่งนี้ไม่ดีเราก็อย่าไปทำแล้วก็ไม่ต้องเชื่อใครต้องเชื่อตัวเราเองมากกว่าเชื่อคนอื่น
อืม ค่ะ อืมอะสุดท้ายค่ะแม่กับพิพิธภัณฑ์ให้แม่ฝากพิพิธภัณฑ์แม่นิดหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปชื่นชมเนาะหรือว่าไปดูประวัติของแม่ผ่อง
ค่ะก็พิพิธภัณฑ์หอศิลปินแห่งชาติแม่อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 บ้านเลขที่ 38/160 หมู่ 6 ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ไปชมได้เลยค่ะฟรีค่ะไม่ได้เสียตังค์นะคะ
อืม
ไปดูภาพอดีตตั้งแต่เด็กเลยนะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แม่มีครบหมดทุกอย่าง
อืม
ถ้วยพระราชทานอะไรต่ออะไรมากมายค่ะ ไปชม
อืม
เดี๋ยวถ้าท่านไม่ชมแล้วไม่เห็นตัวผ่องศรีที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังได้พูดคุยกันทุกเครียดเหงาไปได้เลยนะคะ
อืม
จะเป็นผู้ปลอบใจให้ค่ะ
อืมโอเคครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ